วันนี้มาเดินรับพลังงานใหม่ๆนะคะ ที่ One Bangkok สมาชิกค่ะ พี่ดีมพี่ลูกปลา
สวัสดีค่ะ
พี่เกมค่ะ
ฮัลโหล
เอิร์ธค่ะ พี่แตงกวานะคะ
สวัสดีค่ะ
Oh my goodness มารับพลังงานใหม่ๆกันค่ะที่ One Bangkok
วันแบงคอก
ก็เลยตั้งใจว่าจะติดขนตา ด้านล่างซีว่ามันจะจออสระอึ้งหรือเปล่า เออ มันเป็นอะไรแบบใหม่ๆ มาต้องไม่ชอบของ skyeye นะคะ เป็นขนตาปลอมมีกาวในตัว เก๋อะกาแล้วฝนตกจ้า ใส่ขายาวจ้า อย่าให้สภาพอากาศส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของเรา
เที่ยวที่ฝนตก แล้วก็ไม่ได้เที่ยวแบบฝนตกมานานแล้ว เราก็ต้องตะลุยกันไปนะจ๊ะอีลุงตุงนางมากเลย
ก็ไปแวะสวนจตุจักรก่อนนะคะ เจอสมาชิก เกือบจะช้อปปิ้งแล้ว แล้วก็ย้ายสถานที่จ้าไป One Bangkok มาเดินแล้วพลังงานใหม่ๆซิ S Curve นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมตรงนี้ แล้วก็เดินรอบน้ำพุ 3 ครั้ง ตอนต้องหายไปเนี่ยช่วงประมาณ 2 ทุ่ม เขาไม่ได้เปิดน้ำพุตามปกตินะจ๊ะ เขาเปิดน้ำพุตามจังหวะเพลงแก oh my goodness คือมันโซจึงเหมือนอยู่ประเทศสิงคโปร์ เดินครบ 3 รอบแล้วนะคะ ยืนหันเข้าหาน้ำพุโอบรับพลังงานใหม่ๆ สิ่งดีๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็กล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้ว แต่มันยังไม่จบแก ฉันไปเจอของเล่นชิ้นนี้
ปกติเรากระซิบข้างหู ของหนูพระพิฆเนศถูกไหมคะนี่ค่ะ
ใช่
One Bangkok มี item ใหม่ <laughs>
item ใหม่
มี item ใหม่ค่ะ ยอดปังๆ ออกรูไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ออกรูไหนไม่รู้
เลิศๆเลยแหละ
ออกรูนี้
อ๋อแต่มันจะเป็นเสียงแบบ translate มาแล้ว อันนั้นนะ
ใช่
ใช่สื่อสารให้เทพเจ้าเข้าใจว่าขอยอดหน่อยค่ะ
ใช่ ใช่
มาลองเล่นกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อะไรใหม่ๆ มากกับ One Bangkok เป็นครั้งแรกที่ต้องหายได้ไปนะคะ กลับถึงบ้านแล้วขนตา Sky Eye เป็นยังไงล่ะ มันก็มีหลุดบ้างตามปกตินะคะ เพราะขนตาล่างของเราเนี่ยมันมีน้อยมากเลย แล้วต้นใหม่ไม่ได้ปัดมัสคาร่าสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงให้น้องเขาก่อน แต่เวลามันหลุดใช่ไหมต้นใหม่ก็หยิบออกมาแล้วก็แปะเข้าไปใหม่ มันก็แปะอยู่ แนะนำว่าใช้ตามปกติเถอะค่ะ อันนี้มันเป็นรุ่นติดขนตาบนก็ติดขนตาบนไป ขนตาล่างก็ใช้ของขนตาล่างนะคะ เพื่อนๆ ใครสนใจขนตาปลอม Sky Eye ที่ต้นใหม่ใช้ในวันนี้ก็ตามต่อได้เลยค่ะตะกร้าด้านล่างซ้ายมือ